อาหารการกินยามแลงพี่น้องได้ป่า นี่
อืม
เอามาแต่ไสอันนี้
มาแต่ห้วย
เอามาแต่ห้วย เอามาแต่ห้วย โอ้ยกะเว้าเรื่อง เอามาแต่ห้วย นี่คือน้ำลินที่ เอ่อชาวบ้านเขาเจ้ามา ส้มสายมากินมาอาบเนาะน้ำลินได้เพิ่นนี่ปล่อยเลยได้พี่น้องเลย เพิ่นต่อออกมาจากห้วยพี่น้องแล้วก็มีไก่ขายบ่ <laughs> เอาตัวไก่มันก็ ขายน้ำติ้เนาะ เอาเอาตัวนั้นเอาตัวเอาตัวแดงนี่ เอาตัวแดงนี่ <laughs> ตาที่มีแขกคนต่างบ้านต่างถิ่นมา โดยที่เฮาบ่ฮู้นี่ ถ้าเพิ่นมีคนผ่านมาแบบนี้นี่ออกมาหาเพิ่นบ่ โดยปกติได้ บ้านตองพี่น้องมื้อนี้อ่าได้เบ้าคำ มื้อนี้ สิพาเดี๋ยวไปเฮ็ดสิพาเดี๋ยวไปเฮ็ดหยังมื้อแลงนี่
ไปเล่นผู้สาว
ไปเล่นผู้สาวอ่ะมื้อแลงเออเอาเอาได้คอนเทนต์แล้วพี่น้อง อ่าเบ้าคำสิพาเบ้าแต่งคำไปล่มสาวมื้อแลงแต่ว่าเมื่อนี่เมียสิบ่ปาดคอบ่ เออกะญาติเนาะไปเฮ็ดไปเฮ็ดเป็นวิถีชีวิตให้พี่น้องได้เบิ่ง
แม่น
อ่ะสบายดีท่านผู้ชมพบกับบ่าวเตียงคำนากายอันนี้กับเบ้าคำบ้านปื้อ <laughs> มื้อนี้เดี๋ยวขึ้นไปยามอายยามน้องก่อนพี่น้องเอ้ยได้มาบ้านตองแล้วก็ได้มายามแล้วพี่มายามน้องน้องไผ่เฮานำโอ้ยกำลังกินนมบ่ฮะ โอ้ยบ่ได้นั่นนั่นเสอะ มันต้องลบมุมลบมุมลบมุม เห็นหยังกิน
ถ่ายผู้สาวเนาะ
ไม่เห็นดอก ฮะเห็นหยังกิน
ใจบ้านะ
เอาแล้วหือหมวกหือหยังขึ้นนะดู ไปเอาอยู่ไสอันนี้ล่ะ มาละ
ไปเอา
สาวสาวมากานี่
ตามหัว
เอาทำไหม เออนะ มาเจอเดี๋ยวแต่มื้อเว้นนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่น เพิ่นเบิ่งเขาเจ้าตำมังหุ่งให้เฮากิน <laughs> น้องยังก็เลยไอ้ไอ้ละลืมอีกละ
เดี๋ยวมาไปไปไปฉลุงเขา
ว่าอาจารย์
เออ
ฮะ น้องยังเกาะ บอกอีกบาทหนึงไอ้จื้อเลยบัดนี้
อืม
บอกดู ลืมชื่อเจ้าของเลยแก
ลืมชื่อเจ้าของแท้ๆได้
โอ้ยลูกเอ้ยเบิ่งหลานกับพี่น้องเอ้ยสิล่มสาวก็บ่ได้เนาะหลานนี่กันเนาะ
ล้านมาจวน
โอ้ให้ลุงลมแน่ให้ลุงลมแน่เบิ่งตาน่ะก็เจ็บเบิ่งนู่นน่ะ
เจ็บ
เออเบิ่งไอ้เบิ่งดูนี่อาหารการกินยามแลงพี่น้องได้ป่านี่
อืม
เอามาแต่ไสอันนี้
มาแต่ห้วย
เอามาแต่ห้วยเอามาแต่ห้วยโอ้ยกะเว้าเถอะเอามาแต่ห้วยโอ้ยตายแล้วพี่น้องเอ้ยเจอคำตอบแบบนี้ไปบ่เป็นเลย
เอา เอามาแต่พูดแต่พาผัดบ่มี
เอามา
เอามาแต่ไสเอามาแต่ห้วย
เอา เอามาแต่พูดแต่พาผัดบ่มีปลา
เอาเอาเอาอันนี้คืออาหารแลงแบบวิถีชีวิตแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ยกะเพิ่นกะอ่าอ้าวไปทิ่มซ้ำบัดนี้เฮ็ดนั่นน่ะไปทิ่มมันน่ะได้คำนึงได้ไหน
นี่จัง
ปลาแล้ว
ปลานี่น้อย
เออขี้ดื้อเด้
มันจับแล้วมันมันมันไปมันหมุนเกิน
และเจ้าจับปลาสองมือ
ไปบอกจับมือหนึ่ง
เออ
อืม
อย่าจับปลาสองมือแม่อ่าเดี๋ยวให้น้องๆเพิ่นเฮ็ดกินก่อนพี่น้องเดี๋ยวบ่าวตะคำจะพาท่านผู้ชมไปเลาะเบิ่งวิถีชีวิตของพี่น้องชาวบ้านตองจักหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยก่อนที่อ่าจะเดินทางไปหาน้องหนอมเดี๋ยวเฮากะสิไปเลาะเบิ่งวิถีชีวิตพี่น้องชาวบ้านตองก่อนเพราะว่าน้องหนอมยังบ่ทันได้กลับมาจากไร่พี่น้องไปกันเด้อไปกันเด้อ อืมไปเสร็จแล้วหลานชาย
คนน้อยลงมาหน่อย
เอ้ยไปกันเด้อ
บ๊ายบายนะบ๊ายบายลุงนะคน
บ๊ายบายแน่ลูก บ๊ายบายแน่
บ๊ายบายลุง
น้ำลินพี่น้องนี่คือน้ำลินที่เอ่อชาวบ้านเขาเจ้ามาชมสายมากินมาอาบเนาะน้ำลินนะเพิ่นนี่ปล่อยเลยได้พี่น้องเลยเพิ่นต่อออกมาจากห้วยพี่น้องแล้วก็ปล่อยไว้เลยนี่บ่ได้อัดเลย ปล่อยแล้วมันก็ไหลลงห้วยคือเก่าเนาะอันนี้คือน้ำรินเป็นจุดที่พ่อแม่ประชาชนมาใช้น้ำเนาะส่วนใหญ่แล้วเพิ่นก็จะมาใช้น้ำรินนี่แหละพี่น้องเอ้ยในจุดของเขตบริเวณนี้เพิ่นก็จะมาใช้อยู่จุดนี้ก็สะดวกสบายเนาะเรื่องน้ำถือว่าน้ำบ่ขาดแล้วพี่น้องบ้านตองเฮาก็ได้ไปเดี๋ยวเฮาไปเลาะเบิ่งก่อนไปเลาะเบิ่งวิถีชีวิตยามแลงของพี่น้องชาวบ้านตองพี่น้องเดี๋ยวเราเลาะเบิ่งก่อนเรือแผว
แพ้ว
โอ้มื้อนี้พาวิถีชนบทมาอันลมผู้สาว
ร้านขายของชำในชนบทลาวได้เนี่ยท่านผู้ชม
ขายส่วนหลายก็ขายเครื่องดื่มเนาะ
เออ เครื่องดื่ม
ถ้าว่ามีผู้บ่าวอยากมานั่งกินแบบกินเหล้ากินเบียร์ไปจากน้ำเพิ่นก็ได้
ได้ได้ได้มีข้าวต้มขนมมีทุกอย่าง
เออ ครบเนาะ
สบู่ยาสีฟันยาสระหัว
ครบเนาะ
ครบ
นี่นี่
ซ้ำเซเว่นไหม
โอ้ไม่ใช่คือมาพามาล่มอันไอ้น้องตัวเองบ่นี่
ดี โอ้
บ่
เรา
เอาไปเล่นแล้วเนาะ
สิใดผู้ใดอันซื้ออันนั้นมาให้ไอ้เบิ่งเลยดู
เนี่ยอยู่ในเราอยู่นี่
มานะออกมาพี่
นับเงิน
มาพี่ป้าได้หลายบ่นับเงินนะอ่ะพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ไปเบิ่งของอยู่ของกินอ่าเพื่อแล้วก็สิได้ให้บ่าวไพวันเนาะเจ้าอยู่บ้านตองนี่เลยแม่นบ่เออพาเลาะบ้านไปหาส้มผู้สาวบ้านตองกัน <laughs> สบายดี
เจ้าเจ้า
เฮ็ดไปเตอร์นี่
โอ้มาแต่ให้
มาแต่ให้
เจ้า
เออเอาฟืนมานำเนาะไปแล้วก็
ฟืนเอาฟืนมานำ
อืมนี่แหละพี่น้องวิถีชีวิตแถวเฮากะมีแต่ไปให้ไปสวนแล้วก็เอาฟืนมาเนาะ
เออ แม่นล่ะ
สิพาค่อยไปไสมื้อนี้หาสาวหยัง
หาสาวเคน
สาวเคนเราสิบ่ตื่นเฮาบ่เรากล้าเว้ากล้าว่าอยู่บ่
แบบยัง
เออให้เจ้าเว้าก่อนเด้อเดี๋ยวค่อยสิอันเดี๋ยวค่อยสิอันลมกับเรา <laughs> สาวเคนเนาะพี่น้องก็ลองเบิ่งเดี๋ยวให้อ่าบ่าวไพวันพาไปไปเลาะเบิ่งจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ยก็เพื่อเป็นสีสันประกอบอยู่ในอ่าภาพบรรยากาศวิถีชีวิตน่ะนะก็เลยอยากให้น้องๆเข้ามาร่วมรายการกับทีมงานเตียงคำนากายนำเนาะก็บ่ได้คิดหยังหลายเนาะเรื่องนี้ก็มีแต่อยากให้พี่น้องได้เห็นว่าอยู่เขตชนบทแบบนี้อ่าการใช้ชีวิตแบบนี้วิถีชีวิตของสาวบ้านๆอยู่ทางนี้เป็นจังไดเท่านั้นซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยอยู่ใส่เงินเพิ่นไปแสงเริ่มเบิดแล้วพี่น้องกะมันอยากค่ำแล้วเนาะแรงๆละโอ้ทางนั้นก็เพิ่นก็เตะมากระตอได้เพิ่นออกกำลังกาย โอ้ทางนี้ก็เตะ ทางนี้ก็อีกเวทีหนึ่ง อีกสนามหนึ่ง อีกสนามหนึ่งเลยพี่น้องทางนี้ก็ได้ แม่นบ่ฮะ ฮะ
น้องสาวเรา
น้องสาวลาวชื่อหยังน้องสาวลาว
ชื่อคม
หึ
ชื่อคม
คม เออ ส่งให้น้องบ่เฮือนนี่ ยามนี้ก็เพิ่นก็สิอ่าเกือเป็ดเกือไก่พี่น้องเอ้ย เกือเป็ดเกือไก่เกือหมู ซื้อไก่แด้ ขายบ่ มีไก่ขายบ่ <laughs> เคยเห็นบ่แบบสิ ฮะฮู้แล้วบ่ ฮะ สาวหยังก่อนนี่สาวคม สาวคมฮู้แล้วไอ้สืบมาเบิดแล้ว แล้วก็ไอ้จ้างไอ้ก็บ่บอกว่าไอ้ซื้อเตียงคำ อืม หมูจักตัวละ ตัวเดียวไอ้ซื้อเลยซะ หมูแม่นี่ ว่าตัวไก่มันก็ขายน้ำติ้เนาะ เอาเอาตัวนั้นเอาตัวเอาตัวแดงนี่
ซื้อหมดเลย
เอาตัวแดงนี่ <laughs> ใส่เอื้อยเจ้าซะ อยู่เทิงเฮือน ที่ใด สาวยังสาวสาวยังเกาะ
โอเค
สาวเคนเออเป้าหมายเฮามาหาสาวเคนได้แต่เฮา รวมกับสาวคมก่อน สองไอ้น้องเนาะ ก็ อยู่เขตนี้นะพี่น้องถ้าเขาเจ้ามีลูกสาวนี่ก็สบายเฮือนนั้นนี่ สบายเวียกงานเลยแหละเฮือนซ่านก็สะอาดสะอ้าน เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะมีแต่ผู้หญิงที่เขาเจ้าเฮ็ดเวียก เวียกเฮือนการซ่านนี่เขาเจ้าเก่งพี่น้องอยู่ทางนี้นะ ถือว่าฮู้เวียกฮู้เวียกเฮือนเวียกซ่านเฮ็ดแต่งอยู่ครัวกินแม่น เก่งหลายพี่น้องเอ้ย สิเดย อันนี้บ่บ่แม่นเพิ่นเตรียมไปอาบน้ำตี อาบแล้วละ ใครแน่ซะนะ สบายดีน้องเคน นี่เฮือนเฮือนหลังนี้มีมีผู้สาวมันบ่ เอ่อ ไอ้น้องเขาจะมีจักคนก็ผู้สาว
สามคน
สามสามเอ้ยน้อง เป็นผู้สาวเพิ่นบ่ผู้ชายคนหนึง
ผู้ชายผู้ชาย อืม
และผู้สาวสองคนเนาะ คือปกติเฮือนไหนที่มี ลูกสาวนี่นะพี่น้อง เฮือนซานเฮือนซานนี่สะอาดแท้แล้วก็ของอยู่ของกินพ่อแม่สบายเนาะ มื้อนี้เดี๋ยวเฮาสิลองไปเบิ่งการรับแขกพี่น้องเอ้ยการรับแขกของน้องแซ่น้องสาวที่อยู่ อยู่บ้านตองลองเบิ่งใส่ชื่อไหนๆเอิ้นเพิ่นดู
ชื่อเคน
เคนบ่น้องเคน น้องเคนเอ้ย ขึ้นเลยได้บ่
เป็นหยัง
ไปเดี๋ยวเฮาเฮาขึ้นเฮาขึ้นไป ไปพี่น้อง ตามมาเลย ขึ้นไปขึ้นไปสัมภาษณ์วิถีชีวิตน้องสาวอยู่ในขอบเขตชนบทนั่นนะพี่น้องแตะแตะกล้องอ่าในขอบเขตชนบทว่าเพิ่นวิธีการรับแขกของเพิ่นเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มีเวลาจำกัดแน่เฮาจะไปร่วมกับน้องสาวเพิ่นจักหน่อยหนึงพี่น้องไปขึ้นเทิงเฮือนกดตบอยู่พี่บ่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้หยังอันเสียนี่
บ่นั่ง
เออบ่นั่งลิ้นเออตอนนี้เรารอท่าน้องสาวเรา <coughs> ออกมาพี่น้องเอ้ยเอาพอดีนัดกับเพิ่นละหากะลึงเพิ่นมื้อนี้เด้นี่ <coughs> หากะฮู้จักมื้อนี้เออ
บ่ต้องอายกว่า
อายอิหยังมาต้มเอาบ่นี่ฮะ
ต้มละ
ต้มใส่หยังนี่สีคือเป็นจังซี่
ต้มเครือ
เพื่อหยัง
เครือไม้
เกลือไม้ไม้หยังบ่ฮู้บ่ปกติแล้วอันแขกสมมุติแขกมาเฮือนบ่ซี่นะอันนี้เอาความจริงเด้อคือเวลาที่มีแขกคนต่างบ้านต่างถิ่นมาโดยที่เฮาบ่ฮู้นี่ถ้าเพิ่นมีคนพามาแบบซี้นี่ออกมารับเพิ่นบ่
โดย
โดยปกติได้
โดย
มีมีคนมาหลายอยู่บ่
ก็มีอยู่
มีอยู่แบบแขกมาบ้านมาเฮือนเฮาเนาะ
โดยโดย
ไอ้ขอถามหน่อยหนึงแหน่ว่าคือเวลาที่เอ่อคือผู้บ่าวต่างบ้านเนาะ <coughs> มาตอนดึกๆว่าสิประมาณเก้าโมงสิบโมงสิมาเอิ้นน้องเคนน้องเคนนี่ลุกบ่
ลูก
<laughs> อ่ะไอ้ถามว่าสาเหตุที่น้องลุกย้อนหยังฮะอยากรู้จักเพิ่นหรือว่าจั่งใดหรือว่าต้องลุกเวลาที่แขกอยากมาลิ้นนำอะต้องลุกบ่
ลูกนะเขาเจ้ามาแบบเฮือเขาก็ต้องได้ลูก
แบบมันเป็นมารยาทเนาะ
แม่
เราต้องได้รับ
เขาต้องได้รับเพิ่นเพิ่นมาแบบเพิ่นมาแล้วแบบเฮือเนาะแบบมาหามาดินนะเขาก็ต้องได้ลูก
อืม บางเทื่อมันมาดำเทื่อดำยามเนาะคันว่าบ่ลุกก็คือว่าขี้คุยแท้แม่นบ่
แม่ที่คุยกันมันก็
อืมมันก็เป็นอันนี้คู่คนบ่บ่คำหรือว่าจั่งใดถ้าถ้าสมมุติมีผู้สาวอยู่บ้านเรานะมีผู้บ่าวต่างบ้านมาลิ้นนี่เขาเจ้าลุกเบิดบ่ มีบ่คนบ่ลุก มีเนาะแบบว่ามันก็ว่าบ่ได้เนาะน้องบางครั้งก็เฮาบ่สำบายก็มีแม่นบ่ยามหมู่อยากมาลิ้นนำเฮาบ่สะดวกก็เห็นใจได้คือบางเทื่อนะไปบางบ้านเนาะเห็นเขาเจ้าเขาเจ้าปลุกปลุกกันสองโมงก็มีป้าคืออ้ายนี่บ่ลุกแหละเว้าอีหลี
กำลังนอนเนาะ
แม่นกำลังนอนแต่ว่าผู้หญิงอยู่ขอบเขตนี้เขาเจ้าถือว่ามีมารยาทมารยาทดีที่ว่าให้เกียรติคนสูงได้ที่ว่าค่ำก็ลุกรับแขกขึ้นมานี้นี่ปกตินี่มีผ้าเข้าแล้วแม่นบ่เวลาแขกขึ้นมา
โดย
อืมอย่างก็ถ้าบ่มีบ่มีหยังก็ติบข้าวเกลือเนาะเผ็ดมีมีก็บ่ต้องเอาออกมา <laughs>
ถ้ามันมีก็เอาออกมาเลย
บ่ก็เดี๋ยวมันมีก็เอาไว้ก่อนเอาตัวนี้มารับซื่อๆนะเออค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนาบ่เฮ็ดไร่พวกน้อง
เห็นไหม
อ่ะก็สิได้ลมกับน้องสาวส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็พอได้ให้รู้วิถีชีวิตของสาวบ้านๆเนาะให้ทุกท่านได้ได้รับรู้นำหั้นนะว่าในการรับแขกรับคนของเพิ่นเป็นจั่งใด
อ๋อมือก็บ่ให้ไทยละบ่ไปฮอละทะลอแล้วนะนะไม่อ่อนไทย
นี่นั่งทำบวกเลย ไปจอได้เจอ เนี่ยทำลัง
เอาอันนี้ขูดจนเกลี้ยงเลยนี่เพิ่นขูดนี่เห็นบ่นี่
อืม
อันนี้นี่จนเกลี้ยงเกลี้ยงออกเบิดเลย
คู่แนวไหนกัน
ใช้ตัวใดตัวยังบ่ทันได้ขูด
เด้
ตัวนี้
ระวังได้ทางได้มือเจ้า
เฮ็ดเฮ็ดแนวใดมาสอนหน่อยนะมาสอนหน่อยนะเฮ็ดแนวใดมันบาดมือได้นี่คันบ่เป็นนี่นะเฮ็ดแนวใดนี่
มันบาดได้ สามสมะเบอร์ เออดอกกระจกเต็กอลกกะ
เฮ็ดแนวนี้ เฮ็ดแนวนี้บ่
เออเป็นแบบนั้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวกระติกเอาไป
เออวิธี
เด็ก
เดี๋ยวบ่
ไปดัก
นั่งกระเต็กกิน
เห็นตับ
เออเพื่อสิได้เออเพื่อสิได้เห็นชาติผืนหนึ่งเด้อพี่น้อง
ดอกกำมันจะรับบ่
นั่นธรรมดา
เอามาเอาเห็ดซอยไหน
มึงดูเอาให้มึงดูเว้ย
เออหมอ
นี่ก็ได้นะ
หมอนี่คือคืออยู่หมอนี่
คือแน่
เอาไปลงไป
เห็นอะไร
เออนั่นนั่น
แบบนี้
เออ
อืม
นี่ย้าย
จะดูดยาอีก
บ่
เดี๋ยวว่าเฮ็ดอันพูดอันนี้ก็ได้ดูดยาใช่หรอ
พูดใจเนาะ
พูดเลย
โอ้ถือว่าเฮ็ดให้มันอ่อนบ่นี่ให้มันตำง่ายบ่
ให้มันอ่อน
ให้มันอ่อน
อืม
ต้องได้มาฮูดอันนี้ก่อนได้ตากแล้วมาฮูดอีก
ตากแดดได้เนาะ
ตั้งเป็นพวกตัวเด้
โอ้บ่แล้วดอกข่อยจะ ส่งสิได้สากปืนเป็นปืนเดียว
มีแต่เขาได้เนาะ
บาดได้เลย บาดมือเลย
แม่นแหละ
ใส่ถุงมือกันบ่เป็น
เฮ็ดนั่นเลยจังรู้ว่ามันมันพอดี ฮะ
พูดไปสุดแล้วก็ได้นะ
บ่พูดจักเทื่อจักรอบ คันคันซ้ำนี้มันอ่อนบ่ เออจนนุ่มๆเนาะโอ้ยเฮาก็ยังแข็งอยู่ ยังแข็งโกโด้อยู่ได้อยู่ได้ แล้วเฮ็ดให้มันอ่อนบ่ล่ะ บ่ถ้ามันแข็งเฮ็ดให้มันอ่อนๆเลย มันอ่อนแล้วแล้วเนาะ อืมมันแข็งบ่ได้แต่เฮ็ดให้มันอ่อน
เอา เป็นอยู่บ่เนี่ย
อืม เดี๋ยวเริ่มได้แล้วบ่ซั่นนี่ <laughs> ได้ละได้เสียงอ่อนๆอ่ะ